สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Clarins ที่ซื้อตอนวันเกิด lazada นะคะ อันนี้สั่งเป็น serum bright plus มา เรามาดูกันนะคะ อืม กล่องข้างในอีกชั้นหนึ่งเป็นกล่องของ Clarins สีแดงสด มาเปิดดูกัน โอ้ทางแบรนด์ห่อดีมาก ใส่ห่อกระดาษนี้อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ห่อนี้อีกชั้นหนึ่ง โอ้โห ดีมากค่ะ แถมกระเป๋าสองใบเลยค่ะ ต่อไปเรามาเปิดดูกัน อืม ของแถมเยอะมากทุกคน มันเยอะขนาดนี้ สั่ง serum bright plus มาชิ้นเดียวแต่ของแถมคือ ใจมาก อันนี้น่าจะเป็นเซตพวก Bright Plus แล้วก็มีนี่ เซรั่มในตำนาน คือแถมเยอะมาก เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคน แถมเยอะมากจนต้องเอาไปแจกคนอื่นใช้เลย เรียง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  คือ เยอะมาก